ดูสภาพทุเรียนนะครับ เห็นใกล้ๆอย่างเงี้ย โอ้ใบอย่างงามเลยครับนี่ มาดู เอาแบบใกล้ๆเห็นชัดๆนะครับ ก็ตามข้อเนี่ย ตามข้อนี่กำลังทยอยแตก เป็นเป็นตุ่มเป็นตาเยอะแต่ว่าดูตรงยอดนะครับสังเกตดู ดูไอ อันนี้ใบอ่อนอยู่ เขียวเข้มเงาเลยครับนี่ ดูแล้วดูยอดมันขนาด ที่แทงออกมาใหม่นะครับดูเป็นใบดาบเฉพาะใบดาบอย่างเดียวเนี่ย ดูปลายนิ้วมือกลางนิ้วมือแล้ว ก็นี่สังเกตดูว่า ใบที่มันก่อนก่อนใบดาบนิดนึงเนี่ยดู ใบที่ใบแรกนะครับที่มันออกมา ดูสภาพ จาก จากปลายนิ้วมือเรา ติดข้อนะครับจากปลายนิ้วมือติดข้อเนี่ย ดูความยาวมันออกมา เลย เลยฝ่ามืออีกครับ ถ้าถ้าถ้าจับรวมนะครับ ก็ เฉพาะใบอ่อนเนี่ย นี่ ยาวเป็นคืบ ปกติผมใช้คืบเนี่ยวัดแทนตลับเมตร เวลา เวลาทำงานก่อสร้างหรืออะไรก็ช่างอ่ะ เวลาเราไม่ได้พกตลับเมตรไปเนี่ยเราจะเอาแค่นิ้วชี้ นิ้วกลาง มากลางนิ้วกลางมาหานิ้วโป้เนี่ยเวลายืดเนี่ย คืบหนึ่งอย่างเงี้ยเต็มๆนะครับเนี่ย ก็จะรู้เลยว่าคืบหนึ่งของเราเนี่ยยาวยี่สิบสองเซนก็คือวัดไว้เป็นมาตรฐานว่างั้นเถอะ คืบหนึ่งยี่สิบสอง สองคืบก็คือสี่สิบสี่ สี่สิบสี่เซนก็คือสรุปรวมแล้วคืบหนึ่งเนี่ยมันจะยี่สิบสองเซนที่เราวัดไว้นะครับ ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งก็คือเวลากรณีที่เราอยากรู้ว่า ความสูงความยาว พื้นที่ตรงเนี้ยสามสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเซนเนี่ยมันจะเท่าไหร่ เราก็ใช้ตัวเนี้ยคือปั๊บปั๊บปั๊บนับได้เลยทันทีแล้วจะรู้ว่าความยาวมันเท่าไหร่ ก็เหมือนอันเนี้ย จริงๆไม่มีตลับเมตรเนี่ย พอเราวัดคืบปั๊บเนี่ย ดูนะครับนี่จากข้อจากข้อปลายมันมาหายอดเนี่ย ปกติก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสองมันยังมีเลย มันยังมีส่วนเลยออกมาอีกนี่ นะฮะ ก็กลายเป็นว่าจะอยู่ ใบนี้ใบเดียวใบดาบนะครับอ่อนๆเนี่ยใบนี้ใบเดียวเนี่ย จะตกอยู่ประมาณยี่สิบสี่เซนไม่ต้องเอาตลับเมตรมาวัดเลยครับรู้ทันทีเลยว่าอยู่ยี่สิบสี่เซน ไม่เกินยี่สิบห้าประมาณนั้น อันนี้คือเราใช้ปุ๋ยผิด ปกติเนี่ยมันจะเป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์หกสามสาม ตอนนี้เราปุ๋ยเหลือเอามาใช้ กลายเป็นว่าผลทุเรียนออกมาเนี่ยดูใบมัน ซึ่งตามข้อนี่แตก เต็มเลยครับ ใบดาบอ่อนๆกำลังพุ่งดูสภาพนะครับ แล้วดู ใบเก่านะครับที่ ของเก่าที่ยังตกค้างอยู่ แก่แล้วล่ะครับของเก่าที่ยังไม่ได้เริ่มใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้ ดูแค่กลางฝ่ามือครับ ก็ตกอยู่ประมาณ น่าจะ น่าจะอยู่แถวแถว สิบหก สิบห้า สิบหกจากข้อนะครับ จากข้อถึงเนี่ยอันนี้เฉพาะใบดาบอย่างเดียวนี่ปาไปยี่สิบสี่แล้วยี่สิบสี่จะเข้ายี่สิบห้าไปแล้ว ดู เห็นไหมครับนี่อันนี้เลยข้อแล้วนี่ เลยข้อมือขนาดเป็นใบดาบอ่อนๆใบเก่า ใบเก่าดั้งเดิมที่เป็นพี่เลี้ยงอยู่ยังไม่ถึงเลยครับ ยังอยู่เท่ากับใบปกติ แล้วดูสภาพแต่ละอันเนาะ อย่างนี้ผมก็ถือว่างามนะครับนี่ ถือว่างามเลยแตกมาใหม่ใบเขียว ใบเขียวเขียวอ่อนเลยนะครับ เขียวอ่อนยังไม่เขียวเข้ม แต่ยาวกลางยังไม่ได้ที่เลย สภาพแต่ละอันนะครับมีแต่เลยข้อทั้งนั้นเลย ยาวๆทั้งนั้นเลย เรียกว่าปุ๋ยนี่ สงสัย สงสัยจะถูกกันดีครับนี่ แตกเต็มเลย เรียกว่าถือว่าใช้ได้เลยครับ มันยัง พอใบอ่อนเสร็จเนี่ยมัน มันยังไม่หยุดมีมันยังจะมีไปต่ออีก ก็เรียกว่ากลับฟื้นได้ดีครับฟื้นได้ดี มองดูสภาพนะครับ อันนี้จาก หุบๆเป็นใบดาบตอนนั้น ดูแล้วเหมือนเหี่ยวๆตอนนี้เริ่มเริ่มเข้มเริ่มแก่แล้ว เริ่มจะกลางขึ้นมาแล้ว แต่ก็ยังไม่สู้ ชุดใหม่รุ่นนี้ออกมาครับนี่แต่ละอันมีโอ้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆยาวๆทั้งนั้นเลยครับนี่ เพียบเลย เรียกเรียกว่าสวยครับแล้วมัน ไม่ใช่แค่นั้นนะ ดูตามข้อสิครับนี่ ข้อต่อทั้งหลายแหล่เนี่ยไอ้พวกนี้โผล่ขึ้นมาหมด ดูสภาพ โผล่ตามข้อตาม เต็มเลยครับเรียกว่างาม คราวนี้มาดูปุ๋ยนะครับ อันนี้ผมใส่มา สามรอบ สามรอบก็อยู่ตกประมาณสิบวัน อันนี้รอบที่สี่ นี่คือส่วนปุ๋ยที่ <coughs> มันเป็นปุ๋ยเร่งลูก ดูสภาพนะครับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ ไม่รู้ของบริษัทไหน พืชดูดไวละลายไวในพื้นที่ เร่ง แต่ว่า เม็ดสีของปุ๋ยก็เป็นสีม่วงๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาต เปิดไม่ถนัดเลย โอ้ย โอ้ย สักครู่ครับ ดูต่อครับ เพราะผมไม่ได้ จากสภาพมันนะครับ นี่ นี่คือปุ๋ย เวลาใส่มันชอบติดมือ สีมันเข้มดี นี่ อันนี้เป็นรอบที่สี่ ที่ใส่นะครับ ต้นก็ ไม่ได้ใหญ่มากครับ ดู ประมาณ อันนี้ต้น ต้นมันไม่ใหญ่มากก็ ที่ผมหว่านมาเนี่ยอยู่ประมาณสี่ห้ากำมือ ก็ ความถี่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ ดูความถี่ประมาณนี้ แล้วก็ ห่างจากต้นอยู่ประมาณสัก เมตรกว่าๆเมตรยี่สิบ เมตรสามสิบ รอบ <coughs> เอ่อ รอบทรงพุ่มของต้น คิดว่าน่าจะ รวมๆอยู่ของรากอะ พอแล้วครับ แค่นี้พอแล้ว โดยทั่วกันประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ที่เหลือ ไปใส่ทุเรียนที่ ทุเรียนที่เป็นลูกใหญ่นะครับ สักหน่อย ก่อน ก่อนจะใส่ทุเรียนที่เป็นลูกใหญ่นะครับ ลองดูต้นทุเรียนต้นนี้ก่อน อันนี้คือทุเรียนเล็ก ยัง ทดลองดินแล้วก็เลี้ยงในเข่ง ทีนี้ ถ้าอยากรู้นะครับ ว่ามันเป็นต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะลอง เพราะว่า ยังไม่เคยใส่สักทีเลย ลองดูครับ มันจะเป็นยังไงแค่นี้พอ ก็ประมาณนี้ครับ ทุเรียนเล็ก แต่ใส่ปุ๋ยเร่งลูก เออสาเหตุก็คือเกิดจากดูต้นนู้นแล้วมันงามดี เอาใส่ต้นนี้ดู ทุเรียนต้นเนี้ย เข่งเล็กนี่แหละ คือ มันมีปัญหาอะไรเราก็จะได้รู้ สุดท้ายคราวนี้เราก็เหลือ ทุเรียนลูกใหญ่ ลูกเบอเริ่มไม่ได้ซูมให้ดูนะครับ มันอยู่ค่อนข้างไกล แล้วก็ยังอยู่สภาพแบบเนี้ย เป็นสภาพแบบนี้กันอยู่ เต็มครับ มองไปตรงไหนก็มีแต่ลูก ค่อนข้างแน่นเอียดเลย ก็ ใส่เพิ่ม ฝนก็ยัง โอ้ยบ่ายมาฝนก็ตกดีเป่งเลยครับ เรียกว่า ตกได้ตกดี พอแล้วครับ ก็ รอบ รอบต้นแต่ไม่ถึงปลายทรงพุ่มนะครับ เพราะเพราะต้นมันใหญ่ เอาแค่ เข้าในนิดๆ เพราะว่าออกจากนั้นไปมันเป็นถนน ต้นไม้เนี่ยมันเลย เลยประตูหน้าบ้านออกไปถนนแล้ว ก็เอาแค่ทรงพุ่มที่บริเวณใกล้เคียง ความหนานะครับ ความหนาก็อยู่ห่างประมาณเนี้ยที่ใส่ๆมานะครับ เนี่ยทุกรอบทุกรอบก็อยู่ประมาณเนี้ย แต่ถึงโลก็ไม่ถึงดีแล้วครับ ตอนนี้รอบที่สี่แล้ว ดูจากสภาพก็น่าจะประมาณสักหกเจ็ดขีดแล้วตอนเนี้ย วันนี้เอาแค่นี้พอครับ เดี๋ยวบ่ายมาฝนลงอีก ไม่รู้จะลอยไปถึงไหน ฝนตกทุกวันเลย วันหนึ่งก็หนักๆด้วยช่วงบ่าย ไปถึงบ่ายสองบ่ายสาม ตกเย็นๆมายังมีแถมอีก ช่วงนี้น้ำเยอะจัดไหม น้ำเยอะเกิน